ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หลังโรงแรมสตาร์จังหวัดระยองนะครับนี่ครับย่างเนยครับผมวันนี้เราจะมากินย่างเนยกันครับแฮ่ไม่ใช่โธ่อยากกินอะไรแซ่บๆนะครับตอนเย็นๆนี่แหละนี่เลยร้านนี้เลยอะไรเนี่ยแซ่บซ้ำจำสูตรได้เออนี่เขาทำแซ่บซ้ำจำสูตรได้นะครับโอ้โหถ้าเป็นโหน่งก็อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ โอ้โหเมนูตำมีเป็นร้อยตำเลยเนี่ยตำไม่ถูกเลยเนี่ยนี่ก็ตำอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหตำยอดมะพร้าวหมูยอตำหน่อไม้แมงกะพรุนโอ้โหแกจะมีกี่ตำเนี่ยร้านเนี้ย อ้าวมีหน้าเดียวเดี๋ยวมีมีแบบว่าอะไรตำที่มันแบบยิ่งใหญ่มั่งประจำร้านเลยเนี่ย
ก็จะเป็นตำยำยกร้านค่ะคือจะใส่ใส่ทั้งหมดที่มีอยู่ในร้าน
ตำ ตำยำยกร้าน
ใช่ค่ะ
ยกเจ๊ไปด้วยเลยได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้
น่าน่าจะหนักค่ะยกไม่ไหว
<laughs> เอาตำยำยกร้าน
ได้
จัดมาครับรอชม
ได้ค่ะทานเผ็ดไหมคะ
อ๋อทานขมครับ
อ๋อ เพราะว่าต้องถามลูกค้าก่อนเพราะว่าพริกที่ร้านอะทำเองจะเผ็ดมาก
อย่างนั้นก็สามเม็ด
สามเม็ดได้ค่ะ
เพราะว่าผมว่ากินไม่กินเผ็ดครับผมเน้นเน้นขม
ได้เลยค่ะ ได้
ยกร้านนะครับก็มีอะไรก็ใส่ไปเลยครับยกร้านปลาร้านี่เคี่ยวเอง
ใช่ค่ะ เคี่ยวเองค่ะ
ซื้อมาแบบเป็นถุงๆมา
ซื้อแบบเป็นแกลลอนมา
โอ้โหเป็นกะลอนเลยครับเนี่ยโอ้โห
เพราะว่าเป็นถุงไม่พอ
ไม่พอครับไม่พอขายครับแสดงว่าเปิดมานานแล้วเนี่ย
เพิ่งเปิดค่ะแต่ว่า
ฮะ เพิ่งเปิด
ใช่ค่ะ
เปิดได้นานแล้ว
หนึ่งเดือนค่ะ
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดได้นานแล้วเพิ่งเปิดหนึ่งเดือนนะครับเอาแต่ก่อนทำอะไรมาก่อนนะ
เพิ่งเปิดหนึ่งเดือน ก่อนหน้านี้ขายเพชรค่ะ
ฮะ
ขายเพชร
จากจากขายเพชรมาขายส้มตำเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ
มัน้เป็นอาชีพของทางบ้านอยู่แล้วไงขายมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เหรอแล้วมาขายส้มตำนี่เป็นงานอดิเรกหรือไง
เป็นงานประจำเลยค่ะตอนนี้ก็ออกจากขายเพชรมาเรียบร้อย
เหรอ ไปไม่ขายต่ออ่ะ
ขายให้เขารวยไงอยากทำให้ตัวเองบ้าง
อ๋อเราต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจเองนี่นี่นะครับมาดูครับแม่ค้านะครับเพชรเต็มตัวเลยเนี่ยดูเอาแล้วตอนขายเพชรนี่ไปเอาวิชาส้มตำมาจากไหนเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ เอ่อวิชาส้มตำนี่มีติดตัวตั้งแต่เกิด
เหรออ๋อแสดงว่าชอบกินแซ่บๆมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะย่าขายค่ะไก่ที่เอามานี่ก็เป็นสูตรของย่าค่ะเป็นสูตรของที่บ้าน
เหรอครับ สูตรของที่บ้านก็คือสูตรหมักไก่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
สีก็จะประมาณนี้ค่ะ
กูว่าเผ็ดแน่เลยว่ะปลาบอกเขาเอาสามเม็ดแน่เนี่ย
ถ้าไม่แซ่บไม่ไม่ใช่ร้านนี้
อือหือทำไม่แซ่บไม่ใช่ร้านนี้นะครับร้านเขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าร้านแซ่บอืม
ใช่
อร่อยซ้ำจำสูตรได้ ที่แซลมอนนะครับ
วันละตัวนะคะ
ฮะ วันละตัว
สต๊อกวันละตัวค่ะ
ตัวละโลครึ่ง
โอ้ยตัวละห้าตัวละห้าโลค่ะ
ตัวละห้าโล ตัวละห้าโล
อันนี้เป็นเหลาม่อนนะคะ ยังไม่ใช่ตำยำยกร้านนะคะ
อ๋อยังไม่ใช่นะ
ตำยำยกร้านสีจะจะจะจัดกว่านี้พริกจะต้องสามช้อน
อืมโอ้
เสิร์ฟใหญ่ๆอย่างนี้เลยร้อยแปดสิบบาท โอเค
นี่นะครับน้ำปลาร้าเคี่ยวเองนะครับวันละสามปี๊บ โอ้เข้มข้นมากนี่เข้มข้นมาก
นัวๆเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าสูตรโอวัลตินนะคะ
นี่นี่นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้น้ำยำค่ะถ้าตำยำจะเป็นน้ำสองน้ำเป็นน้ำส้มตำกับน้ำยำผสมกัน
เหรอ โอ้โห หาพัดลมให้แม่ค้าร้านนี้ที่เปิดกี่โมงครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ ถึง สี่ทุ่ม
เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
แต่ว่าบางทีลูกค้าก็จะมีไหลยาว ห้าทุ่มเที่ยงคืน
แล้วเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันยกเว้นวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกค่ะ
อ่าเพราะว่าวันหวยออกนะครับเพราะว่าแม่ค้าเขาจะไปจดหวย
วันหวยออก หวยอะ
รุ่นหวยรุ่นหวยนะครับเพราะว่าเขาจะรวยแล้วว่าง่ายๆอ่านี่นะครับยำยกร้านนะครับเต็มเลยนะครับเครื่องก็มีกุ้งมีหอยมีหมึกนะครับ มีแซลมอนมีแมงกะพรุนโอ้โหใส่ไปเลยครับมีอะไรในทั้งร้านก็ใส่ไป นี่นะครับมีปูด้วยโอ้โห ใส่ไปอีกใส่ไปอีกมีอะไรก็ใส่ไปอีกนี่
ค่ะ
นี่ไข่เค็ม ยังไม่พอยังไม่พอหมูยอโอ้โหหมดแล้วหมดตู้แล้วหมดแน่ๆตู้แช่ได้แล้วมีอะไรก็ใส่ไป
ตำยำยกร้าน
ตำยำยกร้านนะครับก็จะใส่แซลมอนนี่คือไม่ต้องเอาลงไปตำนะครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหจานนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่นะครับตำยำยกร้าน ไก่ทอดที่ร้านนี่ก็คิดเองหมักเอง
หมักเองค่ะ เป็นเป็นสูตรไก่ของย่าย่าขายมา
อ๋อ
สี่สิบ ปีแล้ว
ย่าขายมาสี่สิบปี
ก็เกิดมาไม่ได้ร้องแวร้องกุ๊กเลย
โอ
กินไก่เยอะ
้เกิดมาก็ร้องเจี๊ยบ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 ก่อนครับโตมาก็เลยไปกุ๊ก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 นะครับนี่อ้าวแล้วแล้วหมูย่างอ่ะ
ร้องกุ๊กอ่ะ คอหมูย่างก็เป็นสูตรของของย่าหมดเลยค่ะ
ของย่างหมดเลยนะครับว่าเกิดมาก็อุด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 หมดเลย <laughs> ไม่ใช่
แต่ว่าก็เป็นข้าวเหนียวไปแล้ว
อันนี้คือมาเรียนอยู่นี่เหรอฮะ
เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ
เป็นเด็กเสิร์ฟอ๋อนี่ครับอ่าแบบว่าหาทุนการศึกษานะครับใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับอ๋อไปหาทุนไปออก iPhone สิบสี่ นะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิ iPhone สิบห้า จะมาแล้วอ่าอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ซอยจุค่ะ ต้องเอาเนื้อสดๆค่ะ
ซอยจุ
ค่ะ
ซอยจุนี่คือคือคือ
อาหารอีสานค่ะ
คือผมไม่เคยกินเลยนะครับเกิดมายังไม่เคยกินเลยเนี่ยได้ยินอยู่แต่ซอยจุซอยจุมันก็คือเนื้อเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
เนื้อสดๆเลยเหรอ
เนื้อสดๆค่ะ ต้องเอาเนื้อสดอย่างเดียวค่ะ
เหรอโอ้โห แล้วจิ้มจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่แบบว่าเป็นขมป่ะ
ขมแล้วก็เปรี้ยวด้วยค่ะ
อ๋อ อาหารขึ้นมาเต็มโต๊ะแล้วนะครับอันนี้ครับเอ็นไก่ทอดนะครับนี่มาแบบน่ารักสวยงามเลยมา แล้วก็ต้องจิ้มอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ อืมยังร้อนอยู่เลยนี่ครับตำยำยกร้านมา แซลมอนแซลมอนแล้วก็นี่ครับไข่แดง อืมหนึบหนึบเราต้องการกรึบกรึบนะครับกรึบกรึบก็คือนี่เลยครับไหลบัวนี่
อันนี้เป็นลิ้นหมูทอดน้ำปลานะคะ เป็น signature อีกตัวหนึ่ง
ฮะ
ลิ้นหมูทอดน้ำปลา ส่วนใหญ่จะเป็นลิ้นย่าง แต่ว่าที่ร้านจะเป็นลิ้นทอด
อ่า นี่นะครับนี่หมูทอดน้ำปลา จัดไปครับ ได้ ตำปลา เห็นสีนี่ก็รู้เลยนะครับว่าสุดยอดแน่นอนไปครับ อืม ซอยจุนะครับก็จะมีน้ำจิ้มแบบเผ็ดเต๊ะแบบขมกับไม่ขมนะครับ ไม่ต้องเดาเลยนะครับว่าเดาไม่ออก มา อันนี้แล้วกันไม่รู้ขมไม่ขมไม่รู้ แจ็คพอตขม เนื้อนุ่มมากเลยนะครับนี่นะครับมาเอาแบบไม่เผ็ดดีกว่าเอ้ยเอาแบบไม่ขมดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะกินน้ำขมไปแล้วน้ำจิ้มอ่ะเราเอาไม่ขมดีกว่า อืม นี่ครับ กระเทียม อืมอันนี้นะครับ
อันนี้หมูตกสวรรค์ค่ะ
หมูตกสวรรค์นี่มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นเหมือนหมูแดดเดียวอารมณ์นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะเรียกหมูสวรรค์ธรรมดา มันก็จะดูธรรมดาไปเลยชื่อตั้งชื่อเป็นหมูตกสวรรค์
คือว่าหมูสวรรค์นั่นแหละแล้วก็ตกลงมาเนี่ยใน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 ท้องโหน่งอะไรครับอ่านั่นแหละอ่าง่ายๆ
ใช่
มาครับไป น้ำจิ้มเราก็ขอเป็นแบบนี้ดีกว่าน้ำจิ้มซอยตู้เลย โอ้โหยังร้อนอยู่เลย อืม ร้อน อันนี้เลยครับ
อันนี้จะเป็นต้มตีนสะเดวแห้วค่ะ
ต้มตีนตะเดี่ยวแห้ว
สะเดวสะเดวแห้วค่ะ
ตะเดี่ยวแห้วนะครับนี่ก็มาเป็นหม้อหม้อดินอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นโอ้โหต้มซุปเปอร์ตีนไก่นี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมตะเดี่ยวแห้วนี่คือ โหต้องเป็นหนังยุคเก้าสิบนะครับนี่ตะเดี่ยวแห้ว
อันนี้เป็นคอหมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง เมื่อกี้มีหมูตกสวรรค์แล้วยังมีคอหมูย่างนะครับไปครับมา ดูแล้วจะนุ่มนวลแน่นอน อืมนุ่มมากอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นหมูตกครกค่ะ
หมูตกครกคือคอหมูย่าง
ใช่ค่ะ เป็นคอหมูย่าง
แล้วก็เอาไปตำในครก
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
แตงค่ะ
แตงกวา หมูตกครก อืม อืม ตำไหลบัวกุ้งนะครับนี่นะครับดูพริกก็รู้แล้วนะครับว่าไม่ธรรมดา ไปครับไป กินน้ำ
น้อง
อืม โอ้เมื่อกี้ที่เห็น อ่าในเมนูมีตำหลวงพระบางด้วย
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงครับ
เอ่อ มันจะเป็นตำเหมือนตำปลาร้าแต่ว่าใส่กะปิ
ต้มตำปลาร้า
ใช่ค่ะ
ใส่กะปิ
ใช่ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่เส้นมะละกอค่ะ
เส้นเป็นยังไงครับ
เส้นอันนี้จะเป็นสไลด์บางๆแบนๆ จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
จะแตกต่างจากส้มตำทั่วไปตรงเส้น
ส้มตำปลาร้าใส่กะปิเส้นแบนเป็นตำหลวงพระบาง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของร้านค่ะ
แม่เพิ่งมาเห็นตอนอิ่มซะแล้วเดี๋ยวหน้ามาใหม่ดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
อันนี้ก็เคยเชิญแม่ค้าฝากร้านเลยครับ
อันนี้จะชื่อร้านแซ่บนะคะ เพิ่งเปิดได้เดือนนึง แต่ความแซ่บเนี่ยไม่อ่อนแน่ๆเลย ร้านอยู่ตรงหลังสตาร์ค่ะ ทางมาทางเส้นกวงหัวอยู่ซ้ายมือเจอเลยนะคะ ติดกับร้านย่างเนยระยอง ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มค่ะ วันหยุดจะเป็นทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาที่ว่ามาพักผ่อนที่ระยอง มา holiday ที่ระยอง เชิญนะคะ ร้านแซ่บยินดีต้อนรับค่ะ
ผมก็ไม่ได้แซ่บแต่อาหารครับนี่นะครับแม่ค้ายังแซ่บเลย